สวัสดีค่ะพลอยสุภารัตน์วัดไผ่ลำนะคะ รหัส 550384 ประจำร้านนิรชา สาขาเซ็นทรัลพลาซ่าอุดรธานีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำจุดขายของตัว Samsung Galaxy A23 5G นะคะ ว่ารุ่นนี้ของเรานะคะ เพิ่มสเปคอัพมาจากตัวเดิมมีอะไรบ้างเลยนะคะ สำหรับตัว Samsung Galaxy A23 5G ของเรารุ่นนี้นะคะ มาพร้อมกับความละเอียดกล้องถึง 50 ล้านนะคะ ลูกค้า มาพร้อมกับกล้องหลังขนาดถึง 4 ตัวเลยนะคะ กล้องหลักอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซลนะคะ แล้วก็นะคะยังสามารถถ่ายรูปไม่ว่าจะเป็นมุมกว้างนะคะ หน้าชัดหลังเบลอหรือว่านะคะเลนส์ macro ถ่ายรูปในระยะใกล้ได้สวยแล้วก็คมชัดอีกด้วย เหมาะกับนะคะลูกค้านะคะ เหมาะกับลูกค้าที่เวลาช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงปีใหม่นะคะ ลูกค้าอยากได้มือถือที่ไปถ่ายนะคะโมเมนต์ต่างๆ เวลาที่ลูกค้าดูคอนเสิร์ตนะคะ สามารถนำตัว Galaxy A23 5G ของเรานะคะ ไปถ่ายคอนเสิร์ตต่างๆ ที่ลูกค้านะคะกำลังจะไปดูได้เลย เพราะว่าความละเอียด 50 ล้านพิกเซลไม่พอยังมี OIS กันสั่นที่เก็บความนิ่งให้กับลูกค้าได้อีกด้วยนะคะ กล้องนะคะ 50 ล้านนะคะ ถือว่าถ่ายรูปได้สวยแล้วก็คมชัดมากๆเลยนะคะ มีเลนส์วายนะคะ มีเลนส์วายถ่ายมุมกว้างได้ด้วยนะคะ ลูกค้าเพียงแค่ลูกค้ากดก็สามารถเก็บรายละเอียดหรือว่าเก็บโมเมนต์ต่างๆ ได้ครบครันเลยนะคะ ขั้นถ่าย close up ในระยะใกล้ เวลาที่ลูกค้าอาจจะมีเวลาที่เราไปซื้อนะคะ ยานะคะ อาจจะอ่านฉลากตัวฉลากยาตัวเล็กเกินไป ก็สามารถใช้ตัว Samsung Galaxy A23 5G ของเรานะคะ ถ่าย close up ในระยะใกล้ 3-5 เมตรนะคะ ลูกค้าก็จะสามารถอ่านฉลากได้นะคะ แบบตัวหนังสือที่อ่านง่ายแล้วก็ตัวใหญ่ขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็ A23 5G ของเรารุ่นนี้นะคะ มาพร้อมกับ CPU แบบใหม่นะคะ CPU มาพร้อมกับนะคะ Snapdragon 695 นะคะ เร็วกว่าเดิม แรงกว่าเดิมนะคะ เหมาะกับลูกค้าที่นะคะ ชอบเล่นเกมไม่ว่าจะเป็น ROV นะคะ PUBG นะคะ ตัว CPU ของเราที่เป็น Snapdragon นี้นะคะ จะทำให้ลูกค้านะคะเล่นเกมได้ไหลลื่นมากยิ่งขึ้น ตัวเครื่องไม่กระตุกนั่นเองนะคะ ถือว่าเวลาที่เราเล่นเกมนะคะ ลูกค้าก็จะได้เล่นเกมที่เต็มอรรถรสมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ด้วยขนาดหน้าจอของ Galaxy A23 5G ของเรารุ่นนี้นะคะ มาพร้อมกับขนาดหน้าจอถึง 6.6 นิ้วนะคะ refresh rate 120 Hz นะคะ เทียบเท่ากับรุ่น flagship รุ่นใหญ่ ๆ เลยนะคะ ตัว refresh rate 120 Hz นะคะ ดีกับลูกค้าเวลาลูกค้าที่ เข้าอินเทอร์เน็ตนะคะต่างๆ ท่องอินเทอร์เน็ตเล่น Facebook นะคะ ตัวเครื่องมันก็จะไหลลื่นติดมือเราอย่างนี้เลยนะคะ ถือว่า refresh rate นะคะทำให้ลูกค้านะคะ เล่นเครื่องได้smooth แล้วก็ไหลลื่นมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ สำหรับตัว Galaxy A23 5G ของเราวันนี้นะคะ มีทั้งหมดนะคะ 3 สีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีดำนะคะ ลูกค้า สีฟ้านะคะ และก็สีเงิน ซึ่งสีเงินนะคะ สีนี้นะคะ เป็นสีที่เข้ามาใหม่ล่าสุดของเรานั่นเองนะคะ ถือว่าเป็นสีที่สวยแล้วก็เงางามมากๆเลยนะคะ สเปคถือว่าโดดเด่นมากๆเลยนะคะ กล้องนะคะความละเอียดถึง 50 ล้านนะคะ กล้องหลัง 4 ตัวนะคะ CPU ที่เป็น Snapdragon 695 เร็วแรงกว่าเดิมนะคะ แล้วก็นะคะ refresh rate นะคะ ถึง 120 Hz ทำให้ตัวเครื่อง smooth และไหลลื่นมากยิ่งขึ้นนะคะ สำหรับตัว Samsung Galaxy A23 5G ของเราวันนี้นะคะ ซื้อกับเราวันนี้นะคะ ลูกค้าจะได้รับของพรีเมียมนะคะ เคสฟิล์มนะคะ เป็นกระเป๋าผ้าให้กับลูกค้าอีกด้วยสำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจสามารถเข้ามาแวะดูสินค้าได้ที่ร้านนะคะ หรือว่านะคะ Samsung Shop ทุกสาขานะคะ ขอบคุณค่ะ